เราคงต้องทำบุญเพราะเรื่องนี้เขาก็จะก้มไปกราบเราเว้ยลูกเขาเนาะเขาสร้างมามันอยู่ในวงการเนี้ยเนาะ
Lady Jackie ค่ะ ใครนะแกรู้จักปะ
สวัสดีค่ะ Lady Jackie ค่ะวันนี้นะคะแจ็คกี้จะมาพูดถึงเรื่องที่ต้องเปิดอกเปิดใจเปิดไปถึงใต้ราวนม
เพราะว่าเป็นเรื่องที่ไม่เคยพูดมาก่อน วันนี้เราจะเปิดใจกันสุดๆ พูดถึงเรื่องในวงการบันเทิง
10 กว่าปีที่ไม่เคยพูดที่ไหนแน่นอนค่ะ ยิงคำถามมาได้เลยก็คือเข้าวงการมาได้ยังไงจริงๆแล้วเนี่ยนะแจ็คกี้มีความฝันตั้งแต่เด็กว่าอยากเป็นนักแสดงนักร้องอยากทำงานในวงการบันเทิงและความคุณแม่ค่ะทุกคนแม่ทุกคนบนโลกนี้น่าจะเป็นก็คือว่า
ลูกชอบอะไรเขาก็จะสนับสนุน เราก็เลยเริ่มจากการประกวดมิสทีนไทยแลนด์ปี 2008 นะคะ
มันน่ามากเลยว่าสวย <laughs> หลังจากนั้นเราก็เลยได้
เข้าวงการได้มาแบบ
ถ่ายโฆษณาพอถ่ายโฆษณาเสร็จปุ๊บ
อาปิ่นเห็น พออาปิ่นเห็นก็เรียกเขาไป cast พอเรียกเขาไป cast ก็ได้
เริ่มเล่นละครเรื่องแรกก็คือเงาพรายของทางช่อง3แล้วก็เล่นยาวมาตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ประมาณ10 กว่าปี
10 กว่าปี
ความยากที่สุดของการเป็นดารา
น่าจะเป็นความอดทน
อดทน
เบื้องหน้าที่คุณเห็นสวยหรูนั้นน่ะบางทีมันอาจจะไม่ได้สวยหรูแบบนั้น
ถ้าคุณไม่ได้เป็น number one น่ะ
คุณก็อาจจะไม่ได้โดน treat เหมือนที่เบอร์หนึ่งเขาโดนกันอะไรแบบเนี้ย
คนน่ะชอบมองว่าเป็นดาราแล้วสบาย
มีรถขับ มีกระเป๋าใช้ มีทุกอย่างที่สวยหรู
แต่อันนี้ในมุมแจ็คกี้นะของพวกนี้ถามว่ามันจำเป็นในชีวิตไหมสำหรับคนปกติมันไม่จำเป็นเลยแต่ว่าแจ็คกี้ว่ามันจำเป็นมากๆพอมันทำงานในวงการเนี้ยมันไม่แคร์สายตาคนภายนอกไม่ได้อะ
เคยตัดสินใจซื้อกระเป๋าใบหนึ่งเพราะอะไรรู้ป่ะ คือเมื่อก่อนอย่างพี่ก๊อฟเนี่ยจะรู้ว่าแจ็คกี้จะถือกระเป๋าฉลอมใช่ป่ะ
พอรู้สึกว่าแบบมัน
ใหญ่ดีมันก็ใส่ของง่ายดีอะไร
มีเหตุการณ์หนึ่งเว้ยคือไปกองถ่าย
แจ็คกี้ก็เอากระเป๋าฉลอมวางบนเก้าอี้เสร็จปุ๊บมีคนเอากระเป๋าฉลอมแจ็คกี้ออกเพื่อเอากระเป๋าแบรนด์เนมมาวางเว้ยและกระเป๋าฉลอมก็อยู่บนพื้น
เราไม่ได้ซีเรียสนะกระเป๋าฉลอมก็วางพื้นได้แหละ
แต่เราแค่รู้สึกว่าโอ้โหทำไมต้องเอากระเป๋าเราลงเพื่อเอากระเป๋าคนอื่นวาง
นึกออกปะมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าแบบมันอยู่ในวงการเนี้ยเนาะมันก็คงต้องหมุนรอบตัววงการเพราะเราอยู่ในนั้นอะไรอย่างเงี้ย
เคยน้อยใจป่ะว่าแบบเราไปแล้วแบบมีคน treat เราอะไม่เหมือนคนอื่นบางคนเขาอาจจะมองข้ามเราไปเลย
ไม่น้อยใจนะมันเป็นความรู้สึกจึกก่อน
พอจึ๊กเสร็จปุ๊บอะหลังจากนั้นเราพยายามทำความเข้าใจเขา
แล้วก็มองข้ามไม่งั้นนะเราใช้ชีวิตต่อไปไม่ได้ถ้าเริ่มเครียดก็
โทรบ่นกับผู้จัดการโทรบ่นกับเพื่อนโทรบ่นกับอะไรไป
แล้วก็บ่นกับหมาด้วยตอนนี้บ่นกับหมาหยุดเห่าได้ละหยุดเห่าได้ละ
เหตุการณ์ที่แจ็คกี้รู้สึกว่าแบบเนี่ยมันแย่ที่สุดเลยว่ะสำหรับแบบการทำงานในวงการเนี้ยมันคืออะไร
เอาจริงป่ะไม่เอามาจำเลยอะคือเราจะเอามาเป็นแรงผลักดันมากกว่าแต่เราจะรวมยอดมาว่าได้
ร้อยกูสูงกว่านี้เจอกันอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ
แล้วเหตุการณ์ที่ดีที่สุดอะ
ก็การไปทำงานแล้วก็ไปเจอทุกคนอะไรอย่างเงี้ย
ไปกองไปอะไรเงี้ยมันคือความสุขทุกวัน เพราะว่าเราได้ไป
เจอ
แต่งหน้าทำผมเจอเพื่อนเจอฝูง
ได้เล่นละครได้เล่นในบทที่เราทำกันบ้านมาว่าฉันจะลองเล่นเป็นแบบนี้สิเหมือนแบบบทนี้เราทำได้ดีอ่ะ
สมมติละครออกไปแล้วคนดูชอบคนจำได้อะไรเงี้ย
คือนั่นคือความสุขในการทำงานมากๆแล้ว
บทไหนที่คิดว่าตัวเองอยากเล่นต่อไปคะ
อยากเล่นเป็นบทเจ้านางเหนือนี่คือพูดทุกรายการเลยยังไม่มีใครให้ฉันเล่นเลยเนี่ยหนูรู้สึกว่าหนูพูดภาษาเหนือได้
แล้วพูดได้เป็นอย่างดีนี่คือขายตัวเอง ถึงแม้ว่าหน้าตาเราจะเป็นฝรั่งมังค่าแต่เราก็แบบ
เราอยากเล่นอะเราเติบโตที่เชียงใหม่เราอินกับอะไรพวกนี้อยากลองเล่นดู
ก็ติดต่อละครได้ที่พี่ก๊อฟเดี๋ยวขึ้นเบอร์ไว้ให้ด้านล่างนะคะ
ใช่ถูกค่ะ
คิดว่ามองตัวเองในอนาคตในวงการเนี้ยไปในเวไหน
ที่บอกเมื่อกี้ว่าก็คงจะอยู่ในวงการยาวๆแต่
ตอนนี้สิ่งที่มองตัวเองอยู่คือมองภายในแค่
4-5 ปีนี้
อย่างตอนนี้แจ็คกี้มาทำ YouTube แจ็คกี้อยากจะ
ให้ ให้ความเป็นตัวเองมันได้ออกไปบ้าง
10 กว่าปีที่ผ่านมาแจ็คกี้ถูกหล่อหลอมใช้คำว่าหล่อหลอมเลยนะว่าการเป็นนักแสดงที่ดีให้สัมภาษณ์ต้องยืนตรงขา
ซึ่งมันไม่ผิดมันไม่ผิดแค่มันไม่ใช่เรา <laughs> ติดตามละครด้วยนะคะยังไงก็ฝากติดตามละครด้วยเสียงต้องลงต่ำมีความนุ่มนวลรู้สึกว่าแบบเป็นนางเอกแบบเรียบร้อยนะอะไรเงี้ยคือเราจะไม่แบบ มันผิดจารีตความเป็นนักแสดงหญิงอะนึกออกปะ
ซึ่งแบบเรารู้สึกว่าเนี่ยก็อยู่มา10 กว่าปีแล้ว
ปีนี้ขอเถอะขอเป็นตัวเอง
ขอออกมาทำอะไรที่ตัวเองรักแล้วก็เป็นตัวเองมากที่สุดอะไรอย่างเงี้ย
อะไรก็แล้วแต่ที่เข้ามาในชีวิตจะทำให้หมดแล้วก็จะทำให้เป็นอย่างดีแล้วเราจะไปมีครอบครัวกัน
หืม หืม คิดไหมว่าแบบการเป็นตัวของเราเองเนี่ยมันจะทำให้เรารู้สึกว่าเราโดนมองข้ามบทการเป็นนางเอกของเราไปเลย
มันก็คงต้องมีผลแหละไม่งั้นเขาก็คงไม่สั่งสอนเรามาว่าให้เรียบร้อยให้แบบอะไรอย่างเงี้ย
กี้เข้าใจนะมันคงง่ายต่อการที่จะแบบว่าไปบทไหนก็ได้อะไร
มัน10 กว่าปีแล้วอะแล้วเราก็รู้สึกว่าเรา27แล้วอะ
3 ปีเราจะ30แล้วว่าเราขอเป็นตัวเองแล้วก็ถ้าเกิดว่าเขาติดภาพ
เราก็เข้าใจแต่ว่า
ที่ผ่านมาเราก็รู้สึกว่าเราก็ไม่เคยได้บทตลกเลยนะเราก็ได้บทซีเรียสมาตลอดเลยอะไร
บางคนยังสงสัยอยู่เลยว่าอ้าวนี่คือตัวจริงเป็นอย่างนี้หรอไม่มีใครรู้เลย
เราก็รู้สึกว่าก็ขอเหอะจะพยายามทำให้ดีที่สุดนักแสดงอะเนาะชีวิตจริงเศร้าจะตายเขายังเป็นตลกได้เลยอะ
แล้วทำไมเราเป็นคนตลกแล้วเราจะไปเล่นซีเรียสไม่ได้ไม่เข้าใจ
แล้วทำไมเล่น10กว่าปีเนี้ยค่ะทำไมไม่มีแบบชื่อเสียงมากกว่า10กว่าปีเลย
อันเนี้ยเป็นสิ่งที่เราก็คิดเหมือนกันแต่ว่าคือในส่วนของเราเราอาจจะไม่ได้เป็นคนที่แบบเครียดกับชีวิตขนาดนั้นแต่ถามว่าเราอยากจะไปให้มันถึงจุดหมายนั้นไหมอะเราก็อยากไปนะ10 กว่าปีทำให้เรารู้ก็คือดวง
มันจะมีดวงอะไรสักอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่าแบบ
มันไปไม่ถึงฝันอะ
เพราะว่าเราเล่นเป็นนางเอก2เรื่องนะเรื่องแรกเนี่ย
คือหลังจากที่เล่นเงาพรายเรามาเล่นเป็นนางเอก
คู่กับพี่เฟิร์สเอกพงศ์คือเรื่องตะวันยอดรัก
แล้วเรื่องนั้นน่ะได้ on นะทุกคนเป็นละครเย็นแต่เราโดนด่าแบบโดนด่าสุดพลังเลยอะไอผู้จัดการส่วนตัวของเราพี่ก๊อฟอะเขาเคยบอกกับเราว่าเราคงต้องทำบุญเพราะเรื่องนี้
เราคงต้องทำบุญเพราะเรื่องนี้
เพราะว่ามันมีวันหนึ่ง
ทางช่อง3เขาจะมีเหมือนกับเลี้ยงรวมเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเราก็ไปเจอพี่วุ้มกับคนนี้
เอาจริงๆจำไม่ได้แล้วด้วยพี่วงกับคนนี้เขาชื่ออะไรละ
เขารู้ว่าเราโดนด่าเขาก็เลยมาคุยกับเราประมาณว่า
ไม่ต้องไปซีเรียสนะที่ต้องการให้มันเป็นแบบนั้น
เขาก็จะก้มไปกราบเราเว้ย
เขาจะก้มไปกราบเราเว้ย
เขาคงมีฤทธิ์แอลกอฮอล์มั้งนะ
ไม่เห็นตอนเขากินแต่เห็นตอนเขาจะลงไปกราบแล้ว
พี่ก๊อฟเนี่ยเขารู้สึกว่าผู้กำกับคนคือเขาเป็นผู้ใหญ่แหละเขาก็ไม่ควรที่จะมากราบเราตรงนั้นหรือเปล่าที่มันทำให้เรารู้สึกว่าแบบทำอะไรมันก็ไม่ประสบผลลุล่วงไปให้สุดสักทีอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งอันนี้ก็พยายามทำบุญตามที่ต่างๆที่พี่ก๊อฟบอกอยู่นะคะ
นางเอกเรื่องที่2ก็คือเรื่องนางฟ้าอสูรเป็นของอาพิสารสมัยตอนยังมีชีวิตอยู่ซึ่งเรื่องเนี้ยไม่ได้ออนเนี่ยพอแบบ
พอเราจะได้ขึ้นปุ๊บอะมันก็กลายเป็นว่า
มันก็ไม่สุดสักทีนึกออกปะหรือว่าเราเล่นไม่สนุกวะหรืออะไรหรือเขาไม่พูดความจริงกับเราหรอว่าเราเล่นไม่ดีไม่รู้สิก็เกาหัวตัวเองอยู่ว่าเราต้องทำยังไงแต่ตอนนี้คือเน้นทำบุญอย่างเดียวเลยอะจริงๆนะ
ในเมื่อศัลยกรรมกูก็ทำแล้วการแสดงก็ทำคือเรารู้สึกเราทำทุกอย่างแล้วอะ
อย่างเดียวที่เราไม่ทำคือสายมูเอาแล้วทำไมเราถึงจะไม่ลองล่ะ
เคยท้อไหมว่าแบบทำไมกูต้องทำเยอะขนาดนี้เพื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ย
เออท้อแท้ไหม
พอดิพอตอนทำศัลยกรรมอะคือชีวิตไม่เคยคิดเลยนะว่าต้องมานั่งทำศัลยกรรมถามว่าอยากสวยขึ้นไหมคืออยากสวยขึ้นนะตอนนั้นนะแม่พูดเลยว่าแบบทำไมมันต้องทำด้วยอะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆเราก็ไม่อยากทำนะแต่ว่าเราก็ถามแม่แล้วว่าคือถ้าสมมติว่าอยากให้ <laughs> ลูกอะทำงานหาเงินได้มากกว่านี้แม่ก็ต้องยอมให้ลูกทำเพราะว่าเหมือนกับว่าคือแม่เขาก็ลูกเขาเนาะเขา สร้างมาเขาก็ไม่อยากให้ต้องไปนั่งปรับเปลี่ยนอะไรหรอกแต่ว่าเพื่อการงานของลูกอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายแล้วเขา ก็ยอม
แล้วหลังจากที่ทำทุกอย่างมันดีขึ้นไหมคะ
คือมันไม่ได้ดีขึ้นเพราะว่าศัลยกรรม
คือแจ็คกี้อะดีขึ้นเพราะว่า
แจ็คกี้มีผู้จัดการ
แจ็คกี้มีผู้จัดการ
คือก่อนหน้านี้แจ็คกี้ดูแลตัวเองถามว่ามันดูแลตัวเองได้ไหมมันดูแลตัวเองได้
แต่ว่าการที่มีทีมที่พร้อมที่จะ support เราอะมันดีกว่าเยอะ
อย่างที่เรามองตัวเองมา10 กว่าปีว่าทำไมมันถึงไม่ดีไม่ดังสักทีมุมมองของเรากับมุมมองของคนอื่นอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้แต่เนี่ยทางผู้จัดการเขามากันเป็นทีมเขามี
ประสบการณ์เขารู้ว่าเราขาดตรงไหนเสริมตรงไหนตรงเนี้ยมันทำให้แจ็คกี้อะดีขึ้น
ทำให้ข้อด้อยของเรามันน้อยที่สุดพร้อมใช้งานมากที่สุดซึ่งบางทีเราก็มองข้อด้อยตัวเองไม่ออก
อันเนี้ยคือจุดเปลี่ยนในชีวิตของแจ็คกี้
อยากบอกอะไรกับทีมผู้จัดการ
ก็ปีนี้อยู่มา2 ปีกว่าแล้ว <laughs> ก็ต้องบอกว่าถ้าไม่มีเขาอะก็จะไม่มีทุกวันนี้ถึงแม้ว่ามันอาจจะแค่แบบระยะเวลาสั้นๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าลองจากพ่อแม่แล้วอะเขาก็คือโลกทั้งใบของหนูเหมือนกันถ้าเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตหนูคือเขาไม่ได้เป็นแค่ผู้จัดการเขาเป็นทั้งพ่อทั้งแม่ที่คอยดูแลแล้วก็คอยสั่งสอนเราอะไรอย่างเงี้ย
จากที่ผ่านมาทั้งหมดเป็น10ปีน้องแจ็คกี้ยังอยากอยู่ในวงการนี้อยู่ไหมคะ
ก็ยังอยากอยู่นะไม่เคยคิดว่าอยากจะออกจากวงการเลย
เคยมีช่วงหนึ่งที่แบบแม่เขาอยากให้ไปใช้ชีวิตต่างประเทศคือแม่เขาก็เป็นห่วงแหละแต่ว่าเราแค่รู้สึกว่า
ถ้าเราไปนู่นแล้วเราจะทำงานอะไร
คือเราชอบกับการทำงานที่นี่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าถ้าไปถามว่าไปได้ไหมก็ไปได้แต่ว่า
มันไม่ได้ทำงานตรงนี้อะเราก็เลยรู้สึกว่าเราคงรักงานนี้จริงๆแล้วก็คงจะทำงานนี้ไปจนแก่ไม่ว่าจะแบบในฐานะอะไรก็แล้วแต่อะไรเงี้ย
สุดท้ายแล้วค่ะฝากอะไรถึงแฟนๆแล้วก็คนที่ติดตามผลงานเรามา
ก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะที่ติดตามแจ็คกี้มา10 กว่าปีที่ผ่านมา
ไม่มีอะไรมากกว่าคำว่าขอบคุณเลยอะแล้วก็หลังจากนี้ถ้ามีผลงานอะไรก็
อยากให้ติดตามกันไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็
อีกสิ่งหนึ่งที่แจ็คกี้ทำใจไว้อย่างหนึ่งก็คือว่าพอเราเป็นตัวเองมากๆมันจะมีทั้งคนชอบและคนไม่ชอบดังนั้นถ้าสมมติว่าไม่ชอบหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เป็นไรก็เป็นอย่างนี้จริงๆนะคะ
แต่ถ้าสมมติว่าใครชอบก็อย่าลืมติดตามกันต่อนะคะหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันค่ะอ๋อแล้วก็ฝากช่องด้วยนะคะกับช่อง Lady Jackie ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะรักทุกคนนะคะบ๊ายบายค่ะ ยังไงจ๊ะ รู้จักกันแล้วนะ แจ็คกี้จ้า แจ็คกี้จ้า